กฟผ.น้อมสืบสานพระราชปณิธาน โครงการชีววิถีตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมครับผม วันนี้ Fivesociety ครับผมกับรายการเอาดีมาอวด วันนี้อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรนะครับผมกับงานครับผมประชุมวิชาการอกทระดับชาติครั้งที่ 43 เอาดีมาอวดวันนี้แน่นอนวันนี้ผมต้องมีอะไรดีๆมาอวดกับเพื่อนๆแน่นอนครับวันนี้ผมอยู่กับพี่เอนจี้ครับผมจากกฟผนะครับที่จะพาเราไปชมที่ต่างๆนะครับวันนี้พี่เขาซิกระซิบมาแล้วนะเพื่อนๆอะไรนะครับแปลงเล็กแคบชัดชัดแค่ไหนพี่แจ่มจริงไหมคุยกับพี่ได้เลยไหมอะไรนะอ๋อเดี๋ยวไปถามตรงนู้นโอเคพี่ผมเห็นลุงคนหนึ่งเดี๋ยวผมลองถามเรียกดูลุงครับ ลุง พี่เอนจี้เขาไม่หันครับอะไรนะอ๋อให้เรียกพี่เดี๋ยวลองเรียกพี่สงสัยเขาไม่ชอบพี่ครับพี่ครับเดี๋ยวผมขอคุยด้วยหน่อยครับพี่ เรียกแล้วพี่เรียกแล้วเรียกแล้วสงสัยชอบให้เรียกพี่ไปครับจบ ดูแลสวนที่นี่นานยังครับ
นาน
นานแล้วมาประมาณกี่ปีพี่
ตั้งแต่ปลายปี 63นะที่พี่มาทำงานดูแลสวนเนี่ย
มาทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี 63 นะครับให้ทำตัวกับทางท่านผู้ชมเลยครับผม
สวัสดีครับพี่โกครับเกษตรยโสธร
พี่โกฮะพี่โก
ครับ
เดี๋ยวตามรายงานพี่โกนี่เป็น
เป็นภารโรงที่นี่ครับ
เอาดีๆพี่
<laughs>
โอ้ขาสั่นหมดแล้วครับท่านผู้ชมนี่คือพี่โกครับเป็นผอ.วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอเวลาให้พี่โกไปแต่งเนื้อแต่งตัวหล่อๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมสวนรอบๆก่อนนะครับ
ก็คือเราเอาในเรื่องของดินน้ำป่า
ครับ
นะครับถ้าดินน้ำป่าพวกนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ในคนเนี่ยจะได้เอาผลพลอยได้จากดินจากน้ำจากป่ามาจัดการเข้าตรงนี้
ครับ
โดยพื้นฐานของชีววิถีผมเชื่อว่าชีววิถีมีพื้นฐานมาจากในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมครับ แต่มาประยุกต์ใช้พื้นที่ที่เล็กอย่างสวนครัวหลังบ้านอย่างเงี้ย
สวนครัว
ผัวเมียลูกน้อยอย่าลืมว่าสังคมไทยทุกวันนี้อารยธรรมมาจากสังคมฝรั่งครอบครัวเดียวใช่ไหมไม่เหมือนแต่ก่อนนี่เป็นครอบครัวใหญ่
ผัวเมียลูกน้อย บ้านอยู่กัน 4-5 ครอบครัว
ใช่พอมีลูกน้อยเนี่ยผู้เป็นสามีต้องออกไปขายแรงงานรับจ้างนะวันหนึ่งได้ไม่กี่ตังค์
ครับ ครับผม
ถ้ามีรายได้ฝ่ายเดียวถ้า ในครัวเรือนไม่พึ่งตัวเองอยู่ทำกินเนี่ยเงิน300 400ทุกวันนี้อยู่ไม่ได้นะทีนี้ถ้าพื้นที่เล็กน้อยอยู่ในข้างบ้านหลังบ้านเราอย่างนี้ถ้ามาทำอยู่ทำกินเพื่อที่จะไปลดค่าใช้จ่ายใช่ไหมคือหลักการพึ่งตัวเองของเรานั่นแหละคืออย่างนี้คือภายใต้ภูมิสังคมคุณก็ต้องรู้จักสังคมของเขาว่าประเพณีวัฒนธรรมพิธีกรรมรวมทั้งความเชื่อของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรเพราะมันฝังรากลึกมันเป็นรากเหง้าของสังคมไทยแต่ละพื้นที่ประเพณีวัฒนธรรมภูมิพิธีกรรมรวมทั้งสังคมไม่เหมือนกันพวกนี้ไม่เหมือนกัน
ครับผม คุยมาสักพักนะครับผม
มันไม่เหมือนกัน นะครับ
จากโครงการนี้ครับชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนผมเริ่มอยากเห็นผลผลิตน้องจากโครงการซึมซับจากพ่อ เขาจะต้องเป็นตัวไปต่อยอดให้กับชุมชนและสังคม
นี่เป็นสิ่งที่สังคมขาดหายไปคนนี้แหละคือเขาจะเป็นเศรษฐีใหม่ในอนาคตโดยน้อมนำเอาเรื่องของศาสตร์พระราชาภายใต้โครงการชีววิถีเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วผนวกกับเรื่องโคกหนองนาภายใต้ศาสตร์พระราชานี่แหละคือทายาทผีปอบตัวจริงสองคนผมจะพาไปดู
ครับผม ทายาทผีปอบ ไปขอบคุณครับไปเจอ
ไปรู้จักกับคนไปสองคนเนี่ย
ครับผม
ครับ เด็กๆมานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนเร็วๆมีคนมาหา ครับ มา เร็วๆวางไว้นั่นแหละอุปกรณ์วางไว้ก่อนถุงปุ๋ยบัวรดน้ำมาไว้ก่อนมานี่ลูกมา เนี่ย ทายาทผีปอบครับ เนี่ยคนรุ่นใหม่เนาะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพ่อไม่ค่อยมีเวลาคุยนานเท่าไหร่นะเพราะพ่อต้องมีงานทำพ่อต้องเข้าไปทำงานในแปลงต่อ
ครับผม
ฝากน้องๆด้วยนะฝากน้องๆด้วย
โอเคได้ครับได้ครับขอบคุณพ่อมากครับ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
เจอกับน้องๆเดี๋ยวพี่ขออนุญาตให้น้องแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทีละคนเลยครับ
ผมนายเมธาสิงหันนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นปวช 3 วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัมพลสุนทรสถาพรกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงครับ จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยาครับ
โอเคตอนนี้พี่แดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราพาพี่ไปหาที่โล่งๆคุยกันหน่อย
ป้าพี่ไป
ครับมันร้อนครับ
ของเยอะแยะเลยวางข้างหน้านี้ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักแล้วคราวนี้เนี่ยการที่จะเป็นทายาทผีปอบของพ่อเหลิมเนี่ยพี่อยากรู้ว่าเรามีอะไรมาการันตีพี่เอาจากน้องก้องก่อนเลยมา
ของผมนะครับก็คือประกวดชีววิถีได้ลำดับที่ 2 ของระดับประเทศ
ของระดับประเทศระดับที่2 ของประเทศ
ครับ ครับผม
โอ้ก็น้องพีทครับผม
ครับน้องพีทได้ที่หนึ่งระดับประเทศของโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ
ระดับได้เหมือนกันทั้งที่1 ทั้งที่2เลย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้เราอยู่กับวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับที่มาใช้ชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ทั้งที่1ที่2วันนี้มีอะไรมาโชว์พี่บ้างเยอะแยะเลยวันนี้
ครับผมเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับผมอยากนำเสนอผลิตภัณฑ์ครับนี่ก็คือสบู่เหลวนะครับทำเองเลยนะครับจากสมุนไพรที่มีในแปลงครับแล้วเรามาทำเป็นของใช้นะครับไม่ต้องซื้อเลยครับ
ลองบีบได้ไหมลอง
ครับ ครับลองบีบได้ครับพี่
บีบได้ครับบีบได้ลองใช้
นี่สบู่เหลวนะ กลิ่นหอมธรรมชาตินะครับมีอะไรอีกบ้างเลย
ครับ เป็นที่มาอันนี้ก็เป็นน้ำยาประสงค์ครับใช้ล้างจานซักผ้าใช้ครับใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยครับตัวนี้
ล้างจานได้ซักผ้าได้ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเลย
ครับผมไม่ต้องเสียเงิน
ใช่ครับ
เรียนรู้จากโครงการนี้เลย
ซื้อเลยครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสบู่ก้อนครับ
ครับ
สบู่ก้อน
เป็นสบู่ก้อน
แล้วอย่างวันนี้ยังมีสบู่ก้อนด้วยครับใช่
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ถ่านคาร์บอนเป็นยังไงอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
อันนี้ก็คือเป็นสบู่ถ่านคาร์บอนนะครับก็คือมันช่วยดูดซึมซับสารพิษในรูขุมขนนะครับ
นี่คือผลผลิตจาก
ครับ
การมาเข้าโครงการนี้
ครับ
แล้วคราวนี้พี่อยากถามว่าพอเราได้มาอยู่ในโครงการนี้ได้เรียนโครงการนี้ได้ซึมซับจากโครงการนี้เรารู้สึกไงครับ
ใช่
อันดับแรกเลยเนาะครับก็คือรู้สึกมีความสุขในการทำการเกษตร ในส่วนตัวนี้ก็คือเราได้ทำเองปฏิบัติจริงลงแปลงจริงดูการเจริญเติบโตของมา
ยืนยันนะว่าได้ทำจริงปฏิบัติจริง
ครับผมแล้วเราความสุขอีกอย่างคือได้แบ่งปันให้คนรอบข้างให้คนอื่น
ความแบ่งปันบ้าง
ครับของผมนะครับก็จะได้สุขภาพที่ดีนะครับก็คือเราจะได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัยปลอดสารพิษนะครับแล้วก็ยังแบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นๆได้ลองทำแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยครับ
ถ้าสมมติว่าตอนนี้ทุกคนใกล้จบแล้ว จบไปแล้วตอนนี้อัตราว่างงานมันอยู่ที่ประมาณแสนกว่าคนพี่อยากรู้ว่าจะไปทำงานกรุงเทพหรือจะอยู่บ้านเรา
ผมคิดว่าผมอยากอยู่บ้านมากกว่าครับเพราะว่าที่กรุงเทพอากาศก็ร้อนแล้วก็เลิกดึกอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านนะครับก็สามารถเป็นเจ้านายตัวเองได้ครับแล้วก็ไม่ต้องมีหนี้มีสินแล้วก็ยังอยู่ได้เพราะว่าเราก็มีผักสวนครัวไว้บริโภคเองในครัวเรือนครับ
เราต้องละครับ
ผมว่าอยู่บ้านจะดีกว่าเพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยเรามีที่เป็นของตัวเองอยู่แล้ว กับการที่จะไปอยู่ทำงานในเมืองเนี่ยเราต้องเกิดการแข่งขันต้องตื่นนอนแต่เช้าตั้งแต่ตี 4 ตี 5แล้วกลับมามันก็ดึก
กับอีกคำถามหนึ่งครับผมน้องก้องกับน้องพีทพี่อยากจะถามตรงนี้ว่าจำเป็นหรือเปล่าที่พี่ต้องมีที่ดิน10ไร่20ไร่ถึงจะทำเกษตรทำชีววิถีได้ครับผม
ไม่จำเป็นเลยครับแค่เรามีที่แค่เล็กๆเนี่ยสมมติว่า 40-50 ตารางวาเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งจัดสรรพื้นที่ตรงนี้ให้ออกแล้วก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ
ยืนยันไหมพีท
ยืนยันเลยครับ
ทำมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดท้ายนี่ครับผมน้องพีทกับน้องก้องครับเป็นตัวแทนคนใหม่อยากสื่ออะไรถึงท่านผู้ชมครับว่าเกษตรชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนี้มันดียังไงครับผม
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้าตลาดเพื่อที่จะซื้อพืชผักสวนครัวครับเพราะว่าเรามีเองอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นได้เลยครับ
น้องก้องล่ะครับ
อยากจะบอกไปถึงท่านผู้ชมหรือว่าเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่ใส่ใจสุขภาพก็คืออยากที่จะให้บริหารจัดการในพื้นที่ที่ตนเองมีอยู่เนี่ยทำยังไงก็ได้ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกแล้วก็ทำในสิ่งที่ตนเองรักในการเกษตรแล้วเรามันก็จะเกิดความสุขในจิตใจและที่สำคัญเราก็จะได้สุขภาพที่ดีตามมาครับ
พูดกันมาเยอะตอนนี้พี่เริ่มหิวถามจริงๆท่านมีจริงๆพี่กินอะไรได้บ้างตรงนี้หิวข้าวแล้ว
แล้วพี่อยากกินอะไรเหรอครับ
เอวครับพี่อะไรจะกินอะไรครับ
พี่อยากกินปลาเผา
ครับในสระเลยครับไปเลยครับในสระ
ครับ ครับ
มีแน่นะมีแน่โอเคถ้างั้นวันนี้พี่ไม่รบกวนเวลาน้องๆเจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรกินก่อน
มีแน่นอนครับโอเค ครับผม ครับ ครับผมในสระเลยครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับสวัสดีครับ
เจอเลยครับสวัสดีครับ
ไปแล้วไปหาของกินก่อนท่านผู้ชม
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่ 3 ข้อหลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี เงื่อนไขความรู้ก็คือ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน สติปัญญา แบ่งปัน เพื่อนำไปสู่ชีวิต เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม สมดุล มั่นคง และยั่งยืน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ได้น้อมนำปรัชญาพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมตั้งแต่ปี 2542 เป็นต้นมาด้วยการจัดตั้งโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยส่งเสริมให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียงลดการใช้สารเคมีตามวิถีภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งเป็นหัวใจในการพัฒนาอย่างยั่งยืน กฟผ.น้อมสืบสานพระราชปณิธาน